อ่ะเริ่มแล้ว
หาอะไร
จะต้องถ่ายทำนะ
ถ่ายทำไปแล้ว สวัสดีครับอยู่กับผม Pichettv นะครับและอยู่กับต้นกล้านะครับสวัสดีนายต้นกล้า
อ่ะครับอ่ะเข้ามาแล้วครับแน่เป็นไง skin ใหม่ครับเอ๊ะแล้วพวก
โอ้โห ขอตีหนึ่งขอตีหนึ่งทีได้ไหมครับ
อ่ะดูให้อ่ะเดี๋ยวดูให้ได้เดี๋ยวให้ดูด้านหลังเป็นไง
ขอตีหนึ่งทีได้ไหมครับ ตีหนึ่งทีผมคุณตีผมคืนนะ อืมตีผมคืนเลย
แป๊บหนึ่งครับ
ตีผมคืน
แป๊บหนึ่งครับ
โอ้ไปไป โอ้ยไปเอาไปเอาอาหารแป๊บ ต้นกล้าเราจะไปเอาอาหารกันนะ ฉันจะเอา ขนมปัง
อ่าอ่า
นายมีอะนายมีชุดเกราะอันหนึ่งนะฉันให้นาย เดี๋ยวฉันจะไปตัดไม้
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
นายไม่ต้องการชุดเกราะใช่ไหม
ไม่ต้องการ
เอาเนี่ยฉันเอาละ ชุดเกราะเหล็กซะด้วย เดี๋ยวฉัน
เพื่อนฉันไปหากันแล้ว
ฉันอยู่ที่บ้านที่มีของอ่ะ
อ่าเห็นแล้วเห็นชื่อกันแล้ว
อืม
อ่านะครับมา
เฮ้ยเดี๋ยวนายเอาชุดเกราะเพชรมาได้ไง
ฮะ
ชุดเกราะเพชรมาจากไหน
ฉันเจอมันตกอยู่
ไหน
ตรงในหมู่บ้านน่ะ
เดี๋ยวขอตีหนึ่งที
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมคุณมีชุดเกราะเพชร
มากูเดิม ฉันไม่ได้มีเลย
ดูให้ดีเดี๋ยว เออเออเดี๋ยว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 นี่นายโกงใช่ไหมเนี่ยเออ
เฮ้ยไม่ได้โกงฉันเกมโหมดไม่ได้ด้วยซ้ำไป
แต่นายไม่ได้ไปทำไมไอ้บ้า
อ่ะ น่ะ ฉันไม่มีชุดเกราะสักหน่อย
แกไม่ได้เป็นไอ้โง
ถ้างั้นฉันออกก่อนแล้วเข้าใหม่ดีกว่า
่ เออ เดี๋ยวก่อนที่แกจะออกจะขอฆ่าแกทีหนึ่ง
ฉันออกไปแล้ว ฉันออกแล้ว
ทำไมคุณยังอยู่ฮะ
ฉันออกแล้ว
ทำไมยังอยู่ เดี๋ยวฆ่าเลยเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมยังอยู่
เฮ้ยฉันกำลังเข้าเกม
ทำไมมาคุณยังอยู่
เดี๋ยวฉันฉันเข้าเกมก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวแปลกมากไอ้ตะกร้ามีดาบเพชรได้ไง
เออน่ะดิฉันเข้าเกมมาฉันก็มีดาบเพชรโดยไม่ได้มีอะไรมาเปลี่ยนแปลง
เดี๋ยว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 ขอดูหน่อย เดี๋ยวแป๊บ แล้วเข้าแล้วให้แกเข้าเกมก่อน
หน้าฉันเป็นยังไง เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
เอ้ยเดี๋ยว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 ฉันขอดูก่อนนะดูก่อน อ้าวเฮ้ย แล้วนี่ใครวะ
ตัวปลอมเหรอวะเฮ้ยอยู่นี่นี่ป้าพวกฉันขอ
นี่ใครวะ
เฮ้ยพวกฉันขอไปดูตัวปลอมก่อนลบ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 
นี่ใครวะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพวกฉันขอไปดู
นี่ใครวะ
เพื่อน
นี่ใคร
เพื่อนเป็นไงล่ะเพื่อนฉันเหมือนกับเพื่อนใช่ไหมล่ะพวก
นี่ใคร ฆ่ามันเลย มันเป็นตัว ปลอม
มันคือตัวเอ้ยตีฉันทำไมกันเดี๋ยวฉันฆ่าเองเพราะมันคือตัวปลอมของฉัน
ฆ่ามัน อ่ะฆ่าไปเลย
กันไปกันไปหาของอะอะไรวะเนี่ยกันไปหาของเถอะเดี๋ยวฉันฆ่ามันเอง
โคตรกวนตีน โหของฉันใส่ของฉันโดนมาหมดแล้ว
ของเออการไปตัดไม้อยู่วะ
เออ โอ้ของโดนมาหมดเลย
อ๋อ ตายเลยมัน
<laughs> แล้วก็ได้ดาบเพชรมาด้วยใช่ไหม
ใช่ของของมันอยู่ในตัวฉันหมดเลย
โยนทิ้งโยนทิ้งไม่งั้นจะเป็นการไม่แฟร์ไม่แฟร์นะอันเนี้ยแบบเนี้ย โยนทิ้งโยนทิ้ง
ฉันเอาเน็ตหนึ่งก็ได้วะ
อืม
เอากางเกงอย่างเดียวไหมเฮ้ยมามาฉันไม่ชอบกางเกงเอาหมวกดีกว่า
อืม เออเอาหมวกไปเอาหมวกไปเอาหมวกอย่างเดียว
เออมาอย่างเงี้ยเออจะอ่า ได้ยกกันไปแล้ว
เอาหมวกอย่างเดียวนะแล้วนายตั้งแต่ไหนเข้าเก็บมานายได้ดาบเพชรเลยเหรอฮะ
ใช่
ทำไมอะอะไร
เฮ้ย แป๊บ อ๋อฉันเผลอใส่รองเท้าไป
โหฉันตีนายทีหนึ่งเนี่ยนะ โหทำไมมัน ทำไมนายได้ง่ายดายมากอะ
เฮ้ยแล้วทำไมมันมีสองตัววะ
ฮะ
ทำไมมันมีสองคนอ่ะฉัน
เออบักอะ บัก
เฮ้ยกันมันเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้มันไมค์คราฟบักหรือซุปเปอร์บักเลยว่ะ
เออ
ฉันคือแยกร่างได้
ทุกท่านครับอาจจะสงสัยว่าทำไมเพื่อนผมแยกร่างได้ ไอ้เพื่อนผมมันมีดาบเพชรตั้งแต่เมื่อไหร่ผมขอถามมันก่อน
ไม่รู้สิครับอยู่ดีๆมันก็มาครับออก โอ้ยยากมากเลยครับเนี่ย
และ
ทำไม
รู้แต่ว่าตอนนี้พวกเราต้องตัดไม้ครับแล้วเราและผมก็ไม่ได้ปรับ
ครับ
ผมแค่ปรับโหมดคำสั่งนะ ดิ
อ่าแล้วก็อ่า
อ้าวเฮ้ยแล้วนายเหรอ
ตัดไม้อยู่ไหม
เฮ้ยแล้วทำไมชื่อ
เฮ้ยแป๊บ อ่า โอ้ฉันอยู่ตรงนี้ หรือว่าไอตัวปลอมนั้นมัน มันออกจากเกมเอง ฮะ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวขอไปดูกัน ตัวปลอมมันมาได้ไงวะ
ไหน อยู่ไหน โอ้ตัวปลอมมันมา
เออมาได้ไงอะ
โอ้
อืม
แล้วทำไมฉันมีดาบเพชร อุ้ยเจ๋งว่ะ skin ใหม่ฉันนี่สุดยอดเลย
เออมีบั๊กด้วย
skin ใหม่บอกแล้ว skin ใหม่มันก็ต้องเจ๋งเจ๋ง
พวกฉันเอ้ยนายเหยียบหญ้านะดูนี่นี่
เฮ้ยฉันไม่ได้เหยียบฉันมาเหยียบมันนี่พันนี้ฉันลงมาพันนี้ฉันเห็นมันเหยียบ เอ็น พี ซี มันเหยียบไป
อืมเดี๋ยวฉันจะทำ
ก่อนอื่นฉันไม่ต้องขับดาบฉันจะฆ่าคนฉันจะฆ่าซอมบี้เปิดโหมดเลยนะพวกฮ่าอยากมันกันสักจังในเซิร์ฟฉันนะฉันแม่งฆ่าเอาเอาเอาเลยแหละ ตายกันหมดแหละกระโดดก็สูง
อืม
พวกซอมบี้ตีฉันซอมบี้กับตายเอง
ตอนตอนนี้
น่ะซอมบี้มาอย่างเงี้ยตีฉันปุ๊บฉันก็ตายฉันไม่ตายฉันเลือดฉันลดแต่ว่าซอมบี้ตายก่อน skeleton ยิงธนูมา
ฮะ
skeleton ก็ตายแต่ฉันไม่ตาย
เฮ้ยเซิร์ฟนายโชคดีปาฏิหาริย์
ปาฏิหาริย์มากทำไมซอมบี้มันกัดแล้วมันตายเองแล้วทำไม
เออ
skeleton ยิงธนูมาแล้วมันตายเองบ้าไปแล้ว
เออ บั๊กแล้วคุณ
ไมค้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เออมาครับมันเกิดอะไรขึ้น มาครับว่า
สงสัยไมครับนี้มันเสื่อมสภาพเร็ว
เฮ้ยทำไมของฉันไม่เสื่อม
เฮ้ยแต่ว่านี่มันเสือกันนะกันก็เห็นนะ
อืม
จริงไหมเพราะฉะนั้นมันน่าจะต้นเหตุพวกเรากับมันโอ้พวกเราเอาบ้าน
อืม เฮ้ยเดี๋ยวฉันมี mod Lucky Block นี่ เอ้า ฉันลืมไปว่าฉันมีฉันฉันอยากลง mod Lucky Block แต่มันใช้ได้แค่ ศูนย์จุดสิบหกจุดหนึ่ง นะ อ่าท่านผู้ชมครับได้เวลาผมจะไปขุดผมจะสร้างบ้านแล้ว เออแล้วเพื่อนผมมันหาแล้วมันไปไกลไปไหนไกลเนี่ยโอ้โหมันก็ไป มันก็ชอบเป็นพันเนี้ย โอ้ยไปไปตรงนี้เดี๋ยวก็เป็นห่วงตาย อ่า เดี๋ยวผมหาทำอะไรกิน โอ้ยแล้วก็หิวเร็วเกิน อืม นี่ผมห่วงชีวิตตัวเองนะเนี่ย เออและอย่างผมไม่อยากเล่นทูบ็อกอะ เออแล้วผมก็ถ่ายมาเจ็ดนาทีแล้วเดี๋ยวผม จะจบ part ตอนที่พวกตอนที่ผม สร้างบ้านเออตอนที่ พวกเราสองคน มา ทำนี่กัน เออทำบ้านกันครับ แล้วก็แล้วหน่อยฉันจะจบฉันจะจบคลิปแล้วนะ
ทำไมอะ
คลิปยาวเกิน เนี่ยคลิปต้องแปดแล้ว
อ่ะได้อันนี้คือ
อ่าแล้ว
part หนึ่งนะครับ
พอหนึ่งครับ
เดี๋ยว part สองเข้ามา
แล้วพออักสอง
part หนึ่งนะครับอ่ะเดี๋ยว
ครับ
part หนึ่งเสร็จเดี๋ยวพวกเราทำ
ยังเสียบ
part สองเลยนะคะเอาครับ
พอสองกันแล้วครับ
อ่ะ
อ่ะบายบายครับนะครับ